สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ตะลึง งูเหลือม ไม่กลัวเสียงแตรแห่นาค เลื้อยมาฟังใกล้ๆ คอหวยส่องบ้านเลขที่เจ้าภาพ คณะแตรวงงานบวช เห็นกับตา แทบช็อก งูเหลือมตัวใหญ่ ยาวเกือบ สี่ เมตร ไม่กลัวเสียงดังกระหึ่ม คอหวยไม่พลาด ส่องเลขที่บ้าน เจ้าภาพ ลุ้นโชค วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ที่จังหวัดสุพรรณบุรี คุณสัมภาษณ์ คุณสุวณี แสงสุวรรณ สามีภรรยา ได้จัดงานอุปสมบทลูกชาย คือนาค ภัทรชนน แสงสุวรรณ หรือมาร์ท ขึ้นที่บ้านเลขที่ หนึ่งแปดสี่ หมู่หนึ่ง ตำบลรั้วใหญ่ อำเภอเมืองสุพรรณบุรี มีญาติมิตร และผู้ที่เคารพนับถือ มาร่วมอนุโมทนากันจำนวนมาก ช่วงเช้าก่อนเจ้าภาพจะนำนาคไปอุปสมบท บรรดาญาติมิตร ได้ช่วยกันขนเครื่องอัฐบริขารขึ้นรถเตรียมออกเดินทาง โดยภายในงานได้จ้างแตรวงคณะดังมาบรรเลงขับสร้างสีสันความสุขให้กับญาติมิตรที่มาร่วมบุญได้สนุกสนานกัน ระหว่างนั้นคณะแตรวงก็บรรเลงรอความพร้อม จู่ๆคนเป่าแตรก็เหลือบสายตามองไปที่ซุ้มป้าย ชื่ออพาร์ตเมนต์ทรงไทย ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านเจ้าภาพ ก็เป็นวัตถุบางอย่าง ลักษณะยาวๆ มีสีลายด่างกำลังเคลื่อนไหว อยู่ใต้หลังคา ด้วยความสงสัยจึงเดินเข้าไปดู เมื่อเห็นกับตาก็เกือบช็อก เพราะวัตถุที่เห็นนั้นมันคือน้องเหลือมขนาดใหญ่ ยาวเกือบ สี่ เมตร นอนอยู่พร้อมกับแลบลิ้นโชว์และเคลื่อนตัวไปมา โดยไม่ได้ตื่นกลัวเสียงแตรที่ดังกระหึ่ม จึงรีบไปสะกิดเพื่อนนักดนตรี ที่กำลังเป่าแตรอยู่ และผู้ที่มาร่วมงานให้มาดู หลายคนซึ่งมีทั้งกลัวงูและไม่กลัวก็กล้าๆกลัวๆพร้อมกับยกโทรศัพท์มาถ่ายภาพเก็บไว้ พร้อมกับส่องไปหาเลขที่บ้านของเจ้าภาพคือบ้านเลขที่ หนึ่งแปดสี่ หมู่หนึ่ง เพื่อนำไปลุ้นโชค โดยต่างก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปว่าน้องเหลือมน่าจะชอบเสียงเพลง จึงเลื้อยมาฟังใกล้ๆ บ้างก็ว่าน้องเหลือมน่าจะมาส่งนาคไปอุปสมบท ซึ่งต่างก็ถกเถียงกันไป แต่หลายคนไม่พลาดคือบ้านเลขที่ของเจ้าภาพที่จะนำไปเสี่ยงโชค ในวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้ ส่วนน้องเหลือมหลังจากที่นาคเดินทางไปอุปสมบท ก็อาศัยช่วงที่ไม่มีคนเลื้อยกลับเข้าป่าที่อยู่ติดกัน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสนุก ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ